หาแม่ในมือนี้วันนี้กราบขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตที่ให้โอกาสลูกหลานทีมงานคอนเสิร์ตรวมสมัยใหม่พัชรีได้มาเสพสรรสลองงานในมือสำคัญในมือนี้วันนี้จัดชุดใหญ่ชุดเต็มให้เลยนะคะจ้างกันไปตั้งแต่โดนๆแล้วย้อนก็มาความแพงเสียงประมือดังๆให้ทีมงานเจ้าภาพของเราเนี่ย นี่กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณหลายๆที่มาค้นหีเขี้ยวเนาะ และก็ขอบคุณกำลังใจพี่น้องด้านหน้าเวทีผู้เสียสละเวลาอันมีค่ามาให้กำลังใจทีมงานลูกหลานในมือนี้ให้กะยาเฝ้าตีดีกะยาเฝ้ายองนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปบ่ว่าสิเป็นคำเใดกิริยาใดบุสุภาพกราบขออภัยพี่น้องไว้น้ำแน่มองให้เป็นศิลปะมองให้เป็นการแสดงนะคะพี่น้องขาทีมงานมามอบข้อมูลกับสื่อด้านหน้าเวทีให้พี่ให้น้องแต่ถ้าเฉียดน้ำงานกับพอแห้งแล้วนะคะมาเบิ่งหมอลำกับยาเขียดเถาะเอาแต่สิ่งดีๆไปแล้วแนวใดมวนก็เอาไปโหลดพี่น้องบ่มีผู้ใดอยู่หอดร้อยห้าสิบปีสักคนดอก เก้าสิบปีนี่เล่นขี่ของละวัฒวานอแมนบอ
ขอเสียงคนมากวนแน่
เอา แม่นหยังบาดเนี่ย
โอ้ยปวดแขน
ฮะ
ปวดแขน
เอาเป็นหยังจังสิปวดแขน
เอา ปวดแขนนี่แขนกับปวดค่อยซ้ำเน่น
โอ้เจ้าซ้ำ
มียาแก้ซ้ำไหนบ่
มีมีมีเดี๋ยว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 จัดการให้
ยาดองยาอย่างยาดองตาแมวเป่าอย่างก็ว่าไป
อย่าสร้างเดี๋ยวคอยเตรียมก่อนเนอะ
ยาสั่งตาแมวเป้ามีไหม
อย่าปากอยู่ซื่อ
ว่าดองไว้จักปีแล้วเนาะนี่นะ
ๆเป็นไหน
ส่งคืออยู่ตะล่ะ
คือบ่
คือคือคือ จ้า
เอามาอยากอยากแก้ฟกซ้ำซะก่อนมันจัง
ยาแก้ฟกซ้ำ
มันจังสีเด้าได้เต็มที่
ยาแก้ฟกซ้ำใส่ไม่บ่ายจังบาทเนี่ยเออ
แน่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 เก็บอาการแน่แม่นล่ะ
เออ
เอาเอา
โอ้ยปวดแขนได้โอ้ย โอ้ย พี่น้องได้ยินตะข่าวว่าแม่ไม่ภาษาดีลดลงมามันตายแล้วบัดสูบัดจีมา
เอาเจ้าจะเบ้าเด้อ
ได้หลัง
ข่อยมาหนีตั้งแต่ภูมัดผูศาสตร์เพิ่นยังว่ามันสิได้มาล่ำบ่ละสู่เขาแหงข่าวว่าบาดเจ็บสาหัสปะนะ
โอ้ย จะแม่นบอกไปทัวร์เนาะ
ข่อยว่าบาดเจ็บสาหัสจังไหนแล้วบ่เป็นหยังสนอก
ไม่ปัสลีมันของแท้อยู่แล้ว
ของแท้แต่
เออ
รุ่นนี้แต่ฟ้าผ้ากับบุ่มซื่อๆเด้อนี่ บ่ได้
ว้ายเฮามันสายบึกบึนอยู่แล้ว
บ่ได้เป็นหยังง่ายๆว่าซั่นเถอะ
เออ เว้าให้อยู่ดีมีแห้งขอบคุณก็มาก็แม่งพี่น้องสุภูสุคนบางคนก็โทษถามข่าวบางคนก็เทิงแชทเทิงโตอาจจะบ่ได้ตอบเบิร์ดนะพี่น้องเนาะ
ครับผม
นะถือว่าบ่เป็นอย่างไรพี่น้องผู้เดินทางผู้ไปใส่มาใส่กับคอยไปคอยมาบอกแต่ผู้อื่นเออก็เลยมาเป็นน้ำ <laughs> ย่ามลูกสิกลับบ้านลาค่อยๆขับเด้อค่อยๆไปค่อยๆมาเออบอกลูกครับบ่ฮอดร้อยเจ้าของเหยียบร้อยสี่สิบขอบคุณหลายๆ
ว่าจังสันติ
<laughs> เออเอามันสายลุยดิ <laughs> ไป
เออเอาที่เมืองอยากแก้ปวดขา แม่นหยัง
ขออนุญาตพี่น้องด้านหน้าเวทีสกอนมาสิว่าไม่มาสลีเป็นศิลปินเป็นตัวอย่างที่พอดีให้แก่เยาวชน
เออ
เป็นอย่างก็ดื่มแอลกอฮอล์ด้านบนเวทีไม่มาสลีกินแตะมือมีงานเท่านั้น
ฮะ
แต่ว่าบังเอิญมีงานเสมอได้กินเสมอด้วยสิ
กำลังสิว่า
ไม่ได้มากเด้อ
เอาบ่ได้มักจังไดพี่น้องย่างตลาดพี่น้องทั้งหนองกรุงแห่งเว้าพื้นคนเก่งข่อยมาหวดเพิ่นเว้าพื้นเจ้าวัดสันนี่ว่า
เจ้าภาพพ่อเพื่อนคอยดี
เจ้ามักกินเหล้ากินเบียร์สุดท้าเบิ่งได้มาหอดนี่ก่อนมันสิร้องเพลงมันสิกินเบียร์ก่อนโลดแล้วว่าจังซี่ล่ะ
ข่อยบ่ได้มัก
เจ้าบ่ได้มักเจ้าคือกินซุมื้อ
ข่อยติด
มันต่างกันหม่องใด
บ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นก็ตามแต่
เฮ็ดหยัง
กินเบียร์ซะก่อน
เอานำมันลงไป บ่แม่นแนวเอาไว้โดนปานนั้นเด้อันแน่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 จะเอาหลายหลาย เป็นจังได
คันมันบ่ดีเพิ่นบ่ขายให้เฮาดอก
เอา ว่าจังซั่นติ
อ้า
เอาเป็นจังไดขึงขังกว่าเก่าบ่
อ้า อ้า
โอ้สดชื่นละบาดเนี่ย
โอ้ขึ้นแล้ววะ
โอ้เดียดดองดองเลยบาดนี่
โอ้ข่อยแล้วว่าเป็นข่อยเมียข่อยล่าเว้ย
เอาเจ้าบ่ได้เมียไอ้ติ
เออ
เจ้าเป็นหยังซะนะ
ไปหิวเบียร์
เนี่ย จะว่าลืมเจ็บขา
เออจนมาลืมเก็บขาเอ้ามอบก็มองโฆษณาหนาเพที่พี่น้องในช่วงนี้กับหนึ่งผลงานเพลงนี้ Let's go
Let's go.
ไผ่ ที่เที่ยวมาทางนี้ เราเมตตา ให้ผ่อนคลาย เอชมเราแน่นกระจาย บ่ต้องอายให้ออกมา ความสุขนี้หากต้องการ บ่ต้องอยากผัวสินาง อย่าเสียมัวเกรงใจ ยัง น้องไม่มาให้เฝ้า บัว เอ็ม One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, nine. เฮ้ยเฮ้ย ผู้สาวหัวเผลอเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจ งานหลายปีบ่มีอะไรผู้ที่ฝากรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอพี่เอหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบังเถิดนะมาเต้นหนา ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยไปเหงาไปพบลูกทนมาพวงผู้นำหัวมวลขอให้รวยรวยมาเต้นหนาห้างมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนเอ ใครไม่มีผัวส่งเสียงหน่อยแล้ว เออ เออ ใครไม่มีผัวส่งเสียงหน่อยแล้วบ่ได้เรียกเลวทำเลวอย่างใดแค่เดาหน้า ให้มาสุขใจต้องขออภัยเด้อข้าแม่ยาวอย่าให้ยาดานิทาโลกไป ก็ไม่สุขใจสักวันเดือนหน้ายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาพอละคลายพอละคลายเหตุการณ์ลายละเมื่อตายเนี่ยมันไม่ทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเล็กจังคอยออกอากาศสุขว่าเพื่อนำกันมาเด้อมา มวน ผู้ใดหีเขียวส่งเสียงหน่อยแล้ว ไอ้เต้าหีเขียวเอ้ย ผู้ใดหีเขียวส่งเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเลวทำเลวอย่างใดแค่ดูนะให้มาสุขใจต้องขออภัยเด้อข้าแม่ยาอย่าให้ยาดานิทาโลกไปพอไม่สุขใจสักวันเดินอายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาพอละคลายพอละคลายเหตุการณ์ลายลายเมื่อตายเอเนี่ยมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเต็กคอยออกอากาศสุขว่าเพื่อนำกันมาเด้อมา มูชมรมผู้เอ๋อนำกันมาเด้อมา ขอเสียงคนประหยัดผัวได้แล้ว ฮิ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  ขอบคุณค่ะ ลำรวยลำรวยสบู่สุขคนค่ะ น้องโดนพี่กอดโดนพี่กอดเมื่อคืนกลางลาว เดินคอยกลับกลับจากฝั่งลาวด้วยกันสองคน พี่จูงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์ นั่งคุ กันอยู่สองคน น้องก็ดูพี่ก็ตีปี แก้ตัวด้วยคำซึ้งใจ พร้อมกับให้ถ้อยคำสัญญา ลำกันต่างๆนานาเพื่อพร้อมจะมาขอแต่งงานที ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดสักหน่อยคืนนี้ ลงไว้วางใจพี่ เลยเสียปีดวงที่กอดเต็มเต็มเต็มใจให้แก่ผู้ใส่ต่อใจยอดกับลงสายสายจนหมายมือแตกเงา ก่อนมือนั้นมือไม่ก็มาสุดของมีราคาแล้วไปป่าบ่มาไกล โอ้หัวใจพี่เอ๋ยหัวใจลืมง่ายจริงน้อง กอดแล้วให้รอ ให้รอไม่มาขอแต่ง เนื้อเนียนนอกนา ทุกอย่างที่แพงแพง ได้กอดปีแล้วลืมคำว่าแต่งนี่แสดงที่จะแกล้งทำเสียเทใดก็ไม่ตังเลใจเลยจังใด จังใดก็อายสู่แน่ กอดดอกแล้วจังเป็นคนรับสวยทำต้องเป็นเลยเลยผ่านบอกเคยแค่นอกอาย ก็ได้ชม หัวนมที่ก็ได้ไป ก็ได้ชม หัวนมที่ก็ได้ไป แก้มเนียนที่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกาย ไม่รักหรือใจยอมง่ายง่าย ไม่รักหรือใจยอมง่ายง่าย หรือใจหายก็มาใหญ่ เสียเปี้ยต่อยของแท้ลำยังแค่ในดาวจะป่า